เมื่อวันเสาร์ที่ แปด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ศูนย์ปฏิบัติธรรมน้ำใสใจสว่าง เขตบางกอกน้อย กรุงเทพมหานคร ได้จัดพิธีทอดผ้าป่า ติดตั้งผนังอิฐมวลเบา อาคารศูนย์ปฏิบัติธรรมน้ำใสใจสว่าง โดยมีคณะเจ้าภาพและสาธุชนได้พร้อมใจกันมาร่วมงานบุญอย่างเนืองแน่น เพื่อร่วมสถาปนาอาคารปฏิบัติธรรมหลังนี้ สำหรับใช้ในการจัดกิจกรรมทางพระพุทธศาสนา และรองรับคณะพระธรรมยาตรา สำหรับประธานเอกพิธีทอดผ้าป่ามหาเศรษฐีผู้ใจบุญในเดือนนี้ได้แก่ กัลยาณมิตรอนงค์ งามพูนสุข อีกทั้งได้กราบนิมนต์พระอาจารย์เกรียงฤทธิ์ สิริธโนเป็นประธานสงฆ์นำประกอบพิธีกรรม ในส่วนของพิธีทอดผ้าป่าได้เรียนเชิญกัลยาณมิตรอนงค์ งามพูนสุขนำกล่าวคำถวายผ้าป่า จากนั้นได้กราบอาราธนาผู้แทนคณะสงฆ์พิจารณาผ้าป่า พิธีกรรมถัดมาคณะเจ้าภาพได้เป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวายต่างๆดังนี้ กัลยาณมิตรอัญชนาวงศ์สุรไกร นำกล่าวคำถวายจตุปัจจัยไทยธรรม จากนั้นกัลยาณมิตรวัฒนาอุดมภักดีพงศ์นำกล่าวคำถวายอิฐมวลเบา อาคารศูนย์ปฏิบัติธรรมน้ำใสใจสว่าง ทางด้านกัลยาณมิตรประทุมวันอุดมภักดีพงศ์นำกล่าวคำถวายต้นไม้ ส่วนกัลยาณมิตรเบญจวรรณเมธีดุลสถิตนำกล่าวคำถวายผ้าไตรจีวร ลำดับถัดมากัลยาณมิตรทรงศรีทรงมณี พร้อมด้วยกัลยาณมิตรกมลลักษณ์ใจปลื้มสุขสิรินำกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน ลำดับสุดท้ายทนายประสิทธิ์สันจิตนำกล่าวคำอธิษฐานจิตค่ะ
ได้บรรลุมรรคผลนิพพาน ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว
วันนี้คณะเจ้าภาพทุ่มสุดหัวใจนำทรัพย์มาสร้างถาวรวัตถุในพระพุทธศาสนา ให้ที่อยู่อาศัยแก่พระภิกษุเพื่อใช้เป็นที่ประพฤติปฏิบัติธรรม ได้ชื่อว่าให้ทุกสิ่งทุกอย่าง คือตั้งแต่ให้อายุ วรรณะ สุขะ พละ เรื่อยไปจนถึงการบรรลุมรรคผลนิพพาน เพราะเมื่อพระสงฆ์ได้มีสถานที่ในการปฏิบัติธรรมอย่างสะดวกสบายแล้วตั้งใจฝึกอบรมตนเอง มีผลการปฏิบัติธรรมที่ก้าวหน้ามากเพียงใด ก็จะนำความรู้ที่เกิดจากการศึกษาธรรมะ ทั้งทางด้านปริยัติปฏิบัติปฏิเวทไปเผยแผ่แก่ชาวโลกต่อไป สันติสุขอันไพบูลย์ก็จะแผ่ขยายออกไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ผลแห่งการให้และมีส่วนสนับสนุนในพระพุทธศาสนาก็จะเป็นปฏิพรย้อนกลับมาสู่คณะเจ้าภาพ ให้ได้รับอานิสงส์แห่งบุญเช่นนั้นด้วยทุกประการ ซึ่งงานบุญในครั้งนี้มีคณะศรัทธาสาธุชนจากวัดปากน้ำภาษีเจริญ และวัดกกเดินทางมาร่วมทอดผ้าป่า นับว่าเป็นภาพอันงดงามที่สร้างความสมัครสมานสามัคคีให้แก่หมู่ชาวพุทธให้เป็นหนึ่งเดียวกัน จากนั้นคณะเจ้าภาพยังได้ร่วมกันปิดแผ่นทองที่อิฐมวลเบาเป็นปฐมฤกษ์ก่อนที่นำไปติดตั้งผนังบริเวณด้านหลัง องค์พระประธาน ซึ่งการมาร่วมงานบุญในครั้งนี้กัลยาณมิตรอนงค์งามพูนสุข รู้สึกปลาบปลื้มที่ได้เป็นประธานเอก สร้างอาคารหลังนี้เพื่อรองรับพระธรรมยาตรา และเพื่อให้คนในชุมชนได้มาปฏิบัติธรรม พร้อมทั้งเชิญชวนผู้มีบุญมาร่วมสถาปนาอาคารปฏิบัติธรรมหลังนี้ให้สำเร็จเป็นอัศจรรย์ค่ะ
ปลื้มมากเพราะเราคิดว่าสถานที่แห่งนี้อยู่ใกล้ชุมชน ต่อไปคนในชุมชนเนี่ยจะต้องเข้ามาปฏิบัติธรรมที่นี่ได้อย่างง่ายดายเพราะว่าไม่ต้องเดินทางไกลไม่ต้องเสียเงินไม่ต้องเสียเวลา แล้วเขาอยู่ใกล้นานๆเขาก็เห็นพวกเรามาบ่อยๆเขาเขาทำอะไรนะพอเขาเห็นแล้วโอ้เขามีปฏิบัติธรรมโอ้เราเข้ามาลองดูมั่งสินะตรงนี้จะชักชวนได้ง่ายเพราะว่า พอคนมาบ่อยๆมันใกล้หมู่บ้านใกล้ต่างๆเขาก็จะมาถือว่าโชคดีที่เรามาในช่วงนี้เป็นช่วงที่สถาปนา ในการสร้างอาคารแห่งนี้เพราะฉะนั้นสำคัญมากเลยทุกท่านที่ทราบตรงนี้แล้วหรือมาที่นี่แล้วทราบข่าวนี้ให้บอกต่อๆกันบอกญาติมิตรเพื่อนฝูงให้มา ช่วยกันสร้างจุดนี้เพราะถือว่าเป็นบุญที่ยิ่งใหญ่ ที่โอกาสจะสร้างนี้แล้วอีกอย่างสถานที่นี้เป็น ดำริของหลวงพ่อ ที่หลวงพ่อว่าต้องการสถานที่เป็นที่พักของธรรมญาตานะคะและถือว่าเป็นแผ่นดินทองก็ว่าได้เนาะที่ตรงเนี้ยเพราะฉะนั้นดิฉันถึงคิดว่าอยากให้ทุกคนเนี่ยที่ทราบมาร่วมกันทำที่แห่งนี้ให้สำเร็จเป็นอัศจรรย์นะคะ